สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ ในช่อง Puifie Cotton ค่ะ วันนี้ฝ้ายมีผลิตภัณฑ์ที่จะมารีวิวนะคะ ก็คือเป็นตัวมาร์คของโรเซ่ตัวนี้นะคะฝ้ายรู้สึกประทับใจก็เลยอยากจะเอามาบอกต่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะ clearturn นะคะ Super Premium Fresh Mask HYALURON นะคะ ก็คือจะเป็นมาร์คลูกเดือยนะคะที่ผสมสารสกัดจาก HYALURON นะคะ บำรุงผิวแห้งที่บอบบางนะคะ แล้วก็ผิวที่หมองคล้ำให้ดูขาวกระจ่างใส แล้วก็ดูผิวแข็งแรงมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งเจ้ามาร์คตัวนี้นะคะ เขาจะบรรจุแบบ Airless นะคะ ก็คือเป็นแบบสุญญากาศนะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ คือซองน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ยังรู้สึกถึงว่ามันยังเย็นอยู่เลย อันนี้ฝ้ายยังไม่ได้แช่ตู้เย็นเลยนะคะ แต่ยังรู้สึกว่ามันเย็นมากๆนะคะ ทั้งที่เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ และเขาก็ยังเคลมอีกนะคะว่าน้ำที่เขาใช้ในมาร์คเนี่ยเป็นน้ำคุณภาพดีมาจากแม่น้ำนิโยโดะนะคะ เป็นน้ำบริสุทธิ์ใสสะอาดจริงๆค่ะ ซึ่งสารสกัดของเจ้าตัวนี้นะคะ ถือว่าค่อนข้างแบบดีพรีเมียมมากๆนะคะ เพราะว่าเขาใช้สารสกัดที่มาจากสาหร่ายที่หายากของญี่ปุ่นนะคะ แถมยังมีสารสกัดจากบ๊วยนะคะ แล้วก็จากเห็ดหูหนูขาวนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดที่ครบถ้วนแล้วก็คุณภาพดีมากๆนะคะ วิธีใช้ก็เหมือนแผ่นมาร์คทั่วไปนะคะ ดึงออก ดึงออกมาจากถุงนะคะ แล้วก็แปะที่หน้าของเราได้เลยนะคะซึ่งปกติเนี่ยฝ้ายเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ เพราะว่าสิวจะขึ้นง่ายมากนะคะ ถ้าใช้อะไรที่มันแบบผิดไปจากเดิมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้สิวขึ้นตามช่วงหน้าแก้มแถวๆเนี้ยนะคะ แล้วก็ตามคางเนี่ยขึ้นเยอะมากๆ แต่ฝ้ายใช้ตัวนี้อะค่ะ มันไม่ขึ้นนะ เพราะว่ามันอ่อนโยนมากๆ เพราะเขาอะเคลมว่าตัวนี้นะคะ คือปราศจากกลิ่น ก็คือไม่มีน้ำหอม ปราศจากสีสังเคราะห์แอลกอฮอล์พาราเบน หรือว่าสารที่ดูดซับรังสี ยู วี ซิลิโคนนะคะ แล้วก็ความเป็นกรดเนี่ยอ่อนมากนะคะ ผิวบอบบางสามารถใช้ได้นะคะ แผ่นของมาร์กนะคะ เขาเคลมว่าพื้นผิวเนี่ยมีความขรุขระ มันจะทำให้เซรั่มอะค่ะ ค่อยๆซึมเข้าสู่ผิวของเรานะคะ ซึ่งแตกต่างจากตัวอื่นนะ ตัวอื่นมันจะเป็นแผ่นเรียบๆใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นแผ่นขรุขระจะทำให้เซรั่มเนี่ยซึมเข้าผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากที่เรามาร์กเสร็จแล้ว แล้วเราดึงแผ่นมาร์กออกนะคะ มันก็จะให้ความรู้สึกอีก feel หนึ่งอะทุกคน มันจะรู้สึกเหมือนแบบหน้าเราลื่นแบบลื่นเหมือนเปลือกไข่อะค่ะ เวลาเราปอกไข่ต้มใช่ไหม ผิวของไข่ต้มอ่ะมันจะลื่นๆแบบเบอร์นั้นเลยอะทุกคนมันรู้สึกแบบนุ่มลื่นแล้วแบบรู้สึกผิวใสดีเหมือนไข่ต้มอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะฝ้ายรู้สึกว่าผิวของฝ้ายเนี่ยมันชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ความ หมองคล้ำอะค่ะมันก็ดูแบบจางลง มันรู้สึกแบบผิวดู fresh ดูปลุกผิว ดูแบบเหมือนคนนอนเต็มอิ่มอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ลองไปหาตามดูกันได้นะคะ เดี๋ยวช่องทางการสั่งซื้อหรือว่าช่องทางการ จำหน่ายอะไรพวกนี้ค่ะ ฝ้ายจะขึ้นไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ หากเพื่อนๆคนไหนอยากให้ฝ้ายรีวิวอะไร ไอเทมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ยินดีรับฟังเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาสินค้าที่เพื่อนๆอยากให้มารีวิวนะคะ เดี๋ยวจะพยายามไปหามารีวิวให้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ฝ้ายต้องลาไปพร้อมกับ clearturn Mask ของ KOSE เท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ